วันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายนค่ะ เราจะมาปล่อยปลาทับทิมหรือภาษาวิชาการเขาเรียกว่า ปลานิลสี แดงค่ะ มาเยอะค่ะมาเยอะเพราะว่าเราไปที่เอ่ออะไรนะมหาวิทยาลัย เอ่อวิทยาการเกษตรสุพรรณบุรีค่ะนี่ มา มาอีกมาอีกค่ะเยอะมาก เราลงทุนปลาตัวละสามบาทนะคะอีกคาดว่าประมาณอีกสักสี่เดือนเราจะได้กินปลา ปลาทับทิม นี่ค่ะ โอเค